ปลาพี่น้องปลา เดือนเมษา เมษาเมษาเมษา ไป ว่านแหไปใส่มองบุเด้อพี่น้องพี่น้อง น้องทายไปใส่มา ซื้อเขาพี่น้องซื้อเขา ซื้อน้องไซเอามาปิ้งมาย่าง พุ่นน่ะตัวใหญ่ครับปลาคอพี่น้อง อันนี้ก็ปรากฏว่า ปรากฏว่า ปลาขาว ปลาคอปรากฏว่ามีสองตัว ยังเป็นๆอยู่เลยพี่น้อง มีปลาหมออยู่ตัวหนึ่ง มีปลาหมออยู่ตัวหนึ่งนี่ปลาหมอ ปลาด็อกเตอร์ คุณหมอมาให้เบิ่งหน่อยพี่คุณหมอ นี่จ้ะคุณหมอจ้ะ คุณหมอใส่ไทยจ้ะ คุณหมอใส่ไทย นั่นก็ปลาขาวเมดพี่น้องนี่ปลาขาวเมด ไข่อองปองแองแปงอยู่พี่น้อง น่ะ ไข่อองปองแองแปงอยู่เห็นบ่ จะปลาหยังดอกเห็นแต่เอิ้นปลาขาวหมดเลยพี่น้องจะปลาหยังตัวปลาหยัง บ่ได้อยู่บ้านโดนเลยบ่รู้ว่าปลาหยังแน่อองปองแองแปงอยู่ เอาปิ้งกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ปลาคอปลาคอกับต้มยำ มาจ้ะจัดการแซ่บๆ เห็นบ่ นี่แม่ไข่ แม่ไข่ จะไปยังนี่ปลาหุ่นดี เรียวๆยาวๆอันนี้ก็ไข่ได้พี่น้องตัวน้อยนี่ปลาขาวมันบ่นี่ ตัวน้อยไข่เอาปะทองเอาเปาะอยู่นี่ ปลากดสะออนปลากดพี่น้องแต่ได้สองตัวหนึ่ง เสียงมันจวบจวบ ปลาคอตัวนี้มันหนาวแล้วมันร้อนแล้วตายน้ำแล้ว น้องปลาคอตัวนี้ นี่ปลาคอตัวหนึ่งใส่หนึ่งนี่ใส่หน่อย อ้วนอยู่เนี่ยเนาะพี่น้อง อ้วนอยู่ น้องนั่นกับปลาขาวปลาหมอยัง ปลาไทยสองตัวปลาหมอไทย ปลาหมอ ตัวหน่อยหนึ่งได้พี่น้องปลาหมอบ้านเฮาบ่ได้ปลาหมอผสม เนี่ย ปลาหมอบ้านเฮา พุ่นน่ะป้าดพุ่นน่ะไข่อ่องป่อง เสียดายปลากดได้สองตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ปลากด ได้สองตัว เห็นบ่ นี่ปลาคอ